สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมกับการวิเคราะห์บอลในวันที่ 21 พฤษภาคม 2565 ครับ กับผมเฮงบอลเต็ง ในวันนี้ครับมีบอลค่อนข้างจะหลายคู่เลยนะครับ และยังเป็นลีกหลักๆอีกนะครับ แต่เฮงได้คัดมาแล้วทั้งหมด 3 ลีกครับ ทั้งหมดมีทั้งหมด 6 คู่และใน 6 คู่นั้นนะครับ เป็น 2 คู่ที่เป็นคู่ VIP ของเฮงเองครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับศึกกัลโช่ เซเรียอา อิตาลีคู่ระหว่างเจนัวเปิดบ้านรับการมาเยือนโบโลญญ่าคิกออฟเวลา 4 ทุ่ม 15 นาทีครับ มาต่อกันที่คู่ถัดมาครับ ศึกลาลิก้าสเปนคู่ระหว่างบาเลนเซียเปิดบ้านรับการมาเยือนเซลต้าบีโก้ คิกออฟเวลา 4 ทุ่มครึ่งและคู่นี้ยังเป็นคู่ VIP ของเฮงเองครับ มาต่อกันที่คู่ถัดมาครับ ศึก DFB โพคาลนะครับ คู่ระหว่างไฟบวกเปิดบ้านรับการมาเยือนไลซิกครับคิกออฟเวลาตี 1ตรงครับ คู่นี้ก็ยังเป็นคู่ VIP ของเฮงด้วยนะครับ มาต่อกันที่คู่ถัดมากลับมากันที่ศึกกัลโช่ เซเรียอา อิตาลีครับ คู่ระหว่างฟิออเรนติน่าเปิดบ้านรับการมาเยือนยูเวนตุสคิกออฟเวลาตี 1:45 นาทีครับ มาต่อกันที่คู่ถัดมาครับ ยังอยู่กันในศึกกัลโช่ เซเรียอา อิตาลีอยู่ครับ คู่ระหว่างลาซิโอเปิดบ้านรับการมาเยือนเวโรน่าคิกออฟเวลาตี 1:45 นาทีเหมือนคู่ก่อนหน้าครับ และคู่สุดท้ายครับอตาลันต้าเปิดบ้านรับการมาเยือนเอ็มโปลีครับ คิกออฟเวลาตี 1:45 นาทีเช่นเดียวกันครับ ในส่วนคู่ VIP ครับ ใครที่อยากได้รับทัศนะในคู่นั้นนะครับ สามารถแอดไลน์มาสอบถามเฮงได้ที่ @heng789 ครับ จะสามารถมาสอบถามคู่อื่นๆที่เฮงไม่ได้พูดในคลิปภายในวันนี้ได้ด้วยอีกนะครับ อาจจะเป็นศึกของลีกเอิงฝรั่งเศสที่มีแข่งกว่า 10 คู่เลยนะครับ สามารถแอดไลน์มาสอบถามกันได้ครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับ กับศึกเซเรียอาอิตาลีครับ คู่ระหว่าง เจนัวเปิดบ้านรับการมาเยือนโบโลญญ่าครับ นัดนี้ครับเป็นนัดที่เจนัวต่ออยู่ปอนะครับ ตารางคะแนนของทั้งสองทีมครับ เจนัวอยู่อันดับที่ 19 ของตารางในลีกของตัวเองครับ แข่งรวมไปทั้งหมด 37 นัด เล่นในถิ่นไปทั้งหมด 18 นัด เก็บชัยได้เพียง 3 นัด เสมอ 8 นัด และพ่ายไปถึง 7 นัด ได้ 14 ลูก เสีย 24 ลูก เก็บแต้มจากการเล่นในถิ่นได้เพียง 17 แต้มครับ อัตรา win rate อยู่ที่ 16.7% เรามาดูกันทางฝั่งของโบโลญญ่ากันบ้างครับ โบโลญญ่าแข่งรวมไปทั้งหมด 37 แต้มครับ เล่นนอกถิ่นไปทั้งหมด 18 นัด ชนะ 3 นัด เสมอ 6 นัด แพ้ 9 นัด ได้ 18 ลูก เสีย 31 ลูก เก็บแต้มจากการเล่นนอกถิ่นไปได้เพียง 15 แต้มครับ อัตรา win rate อยู่ที่ 16.7% เท่ากับเจนัวในการเป็นทีมเหย้าของเขาเลยนะครับ ถือได้ว่าโบโลญญ่าอยู่อันดับที่สูงกว่าเจนัวค่อนข้างมากครับ แต่ว่าโบโลญญ่าเป็นทีมที่เล่นนอกถิ่นได้ไม่ค่อยดีครับทำผลงานได้ค่อนข้างย่ำแย่เลยกันทีเดียวนะครับสำหรับตรงนี้ ผลงานการพบเจอกันของทั้ง 2 ทีมครับ 5 นัดหลังสุด เป็นทางเจ้าบ้านอย่างเจนัวครับ ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 0 ครับ ก็ทำให้เห็นได้ว่านะครับเจนัวครับในปีนี้เขาอาจจะไม่ได้เก่งเหมือนปีก่อนๆนะครับ ถ้าเป็นปีก่อนๆครับเป็นทางเจนัวที่ดูดีและมีภาษีมากกว่าทางโบโลญญ่าอย่างขาดลอยครับ อัตราการชนะของราคาค่อนข้างสูงด้วยนะครับถึง 80% หรือ 4 นัด และเจ้าราคาเพียงนัดเดียวยังไม่เคยพ่ายราคาไปเลยครับ สูงเพียง 2 เกมครับและต่ำไป 3 เกมนะครับ ผลการแข่งขันที่ผ่านมาของเจนัวเจ้าบ้านครับ 5 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 3 ครับ ผลงานไม่ได้เป็นในทิศทางที่ดีสักเท่าไหร่สำหรับเกมเหย้าเยือนครับ นัดล่าสุดแพ้นาโปลีไป 3-0 ครับ และนัดถัดมาเก็บชัยจากยูเวนตุสไปได้ 2-1 อย่างไม่น่าเชื่อนะครับ และนัดถัดมาครับแพ้ให้กับซามโดเรียไป 1-0 ครับ นัดถัดมาครับเก็บชัยจากกายาลี่ไปได้ 1-0 และสุดท้ายแพ้ให้กับ AC มิลานไป 2-0 ครับ อัตราการชนะของราคาอยู่ที่ 40% ครับ กินราคาไป 2 นัด และเจ๊งราคาไปอีก 3 นัดครับ สูงไป 2 เกม ต่ำไป 3 เกมครับ เรามาดูผลงานการแข่งขันเป็นทีมเหย้าของเจนัว 5 นัดหลังสุดนะครับ ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ผลงานการเล่นในบ้านตามเปอร์เซ็นต์ win rate เลยครับ ซึ่งดีกว่าการเล่นนอกบ้านอย่างแท้จริงครับ นัดล่าสุดครับ สามารถเก็บชัยจากยูเวนตุสไปได้ครับ เป็นทางเจนัวที่ได้ลูกเตะมุมเยอะกว่าด้วยนะครับ นัดถัดมาเก็บชัยจากกายาลี่ไปได้ 1-0 ครับ และนัดถัดมาแพ้กับลาซิโอไป 1-4 ครับ นัดถัดมาเก็บชัยจากโตริโนเฉือนเอาชนะไปได้ 1-0 ครับ และนัดสุดท้ายเสมอกับเอ็มโปลีไป 0-0 ครับ กินราคาได้ถึง 3 นัดนะครับ เจ้าราคาไป 1 นัดพ่ายราคาเพียงแค่นัดเดียวเองนะครับ น่าเสียดายจริงๆ อัตราเกมสูงอยู่ที่ 40% ครับ สูงไป 2 เกมและต่ำไป 3 เกมครับ มาดูกันทางฝั่งของโบโลญญ่ากันบ้างครับ ผลงานการแข่งขัน 5 นัดหลังสุดสำหรับการเย่าเยือนครับ ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ครับ ผลงานยิ่งดูแย่กว่าทางเจ้าบ้านอย่างเจนัวไปอีกครับ นัดล่าสุดครับแพ้กับซันโซโลไป 1-3 ครับ และนัดถัดมาแพ้กับ AC เวนิสไป 4-1 ครับ นัดถัดมาเสมอกับโรม่าไปครับ 0-0 ครับ และนัดถัดมาเก็บชัยจากอินเตอร์มิลานไปได้อย่างไม่น่าเชื่อ 2-1 และนัดสุดท้ายเสมอกับอูดิเนเซ่ไป 2-2 ครับ อัตราการชนะของราคาอยู่ที่ 40% กินราคาไป 2 นัด เจ๊งราคาไป 2 นัด และเจ้าราคาไป 1 นัดครับ อัตราเกมสูงอยู่ที่ 100% สูงไป 3 เกม เจ๊าราคาไป 1 เกม และต่ำไป 1 เกมครับ มาดูผลงานการเล่นนอกบ้านของทางโบโลญญ่า 5 นัดหลังสุดกันบ้างนะครับ 5 นัดหลังสุดครับ ไม่เคยชนะใครได้เลยครับ เสมอ 3 แพ้ 2 ซะด้วยซ้ำครับ แพ้กับ AC เวนิส เสมอกับ AS โรม่า เสมอกับยูเวนตุส เสมอกับ AC มิลาน และแพ้กับฟิออเรนติน่าไปนะครับ ตรงนี้เป็นผลงานที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่สำหรับโบโลญญ่าครับ กินราคาไป 3 นัด และเจ๊งราคาไป 2 นัด สูงไปเพียง 1 นัด และต่ำไปถึง 4 นัดครับ นะครับเอเชียย้อนหลังราคาเดียวกันนะครับ เป็นทางเจนัวครับที่เคยกินราคาปอมาเพียงแค่ 2 นัดครับ และแพ้ราคาไปอีก 3 นัดครับ กับการโบโลญญ่ากินราคาไปถึง 3 นัด และแพ้ราคาไปเพียง 2 นัดครับ ทั้ง 2 ทีมมองกันยากมากครับสำหรับนัดนี้นะครับ ตรงนี้ครับเฮงขอมองจากสถิติแล้วกันครับ สถิติที่เจอกันมาครับเป็นทางเจนัวที่ขนาดเป็นทีมที่เล่นนอกถิ่นทำผลงานได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ก็กลับไปเสมอในบ้านของโบโลญญ่าไปได้ครับ กับการคราวนี้แลกหมัดต่อหมัดกันแล้วนะครับกับกันนะครับ เจนัวเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีกว่านอกบ้านนะครับ และโบโลญญ่าเป็นทีมที่เล่นนอกบ้านได้แย่กว่าในบ้านครับณนัดนี้นะครับเฮงขอฟันธงไปทางเจนัวครับ น่าจะสามารถเก็บชัยจากโบโลญญ่าไปได้ครับ มาต่อกันที่คู่ที่ 2 ครับศึกลาลิก้าสเปนคู่ระหว่างบาเลนเซีย เปิดบ้านรับการมาเยือนเซลต้าบีโก้คิกออฟเวลา 4 ทุ่มครึ่งครับ และคู่นี้ยังเป็นคู่ VIP ของเฮงเองครับ ใครที่อยากได้รับทรรศนะคู่นี้ครับ สามารถแอดไลน์มาสอบถามเฮงได้ที่ @เฮง789 ครับ หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นข้างบนหน้าจอได้เลยครับ ในส่วนของคู่นี้ก็ยังเป็นคู่ VIP ของเฮงอีกเช่นเคยครับ ศึก DFB โพคาน คู่ระหว่างไฟบวกเปิดบ้านรับการมาเยือนแอร์แบร์ไลซิกคิกออฟเวลาตี 1ตรง สำหรับใครที่อยากได้รับทรรศนะตัว VIP ตัวนี้สามารถแอดไลน์มาสอบถามเฮงนะครับ ได้ที่ @เฮง789 หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นข้างบนหน้าจอได้เลยครับ มาต่อกันที่คู่ถัดมาครับศึกเซเรียอาอิตาลีครับ คู่ระหว่างฟิออเรนติน่าเปิดบ้านรับการมาเยือนยูเวนตุสครับ เป็นทางเจ้าบ้านอย่างฟิออเรนติน่าต่ออยู่ครึ่งลูกครับ ตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมครับฟิออเรนติน่าอยู่อันดับที่ 7 ของตารางครับ แข่งรวมไปทั้งหมด 37 นัด เล่นในถิ่นไปทั้งหมด 18 นัด เก็บชัยได้ถึง 12 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 4 นัด ได้ 36 ลูกเสีย 20 ลูก เก็บแต้มจากการเล่นในถิ่นไปได้ถึง 38 แต้มครับ อัตรา win rate อยู่ที่ 57% ครับถือว่าฟิออเรนติน่าเป็นทีมที่เล่นในถิ่นได้ค่อนข้างเยี่ยมมากเลยครับ คะแนนของฟิออเรนติน่านะครับจากการเล่นในถิ่นอยู่อันดับ 3 ของตารางเลยนะครับ มาดูกันทางฝั่งของยูเวนตุสบันบ้างนะครับอยู่อันดับที่ 4 ของตารางครับแข่งรวมไปทั้งหมด 37 นัดเล่นนอกถิ่นไป 18 นัดเก็บชัยได้ 10 นัดเสมอ 5 นัดแพ้ 3 นัด ได้ 32 ลูกเสีย 21 ลูกเก็บแต้มจากการเล่นนอกถิ่นไปได้ 35 แต้มครับ อัตรา win rate อยู่ที่ 55.6% ครับยูเวนตุสครับเป็นทีมที่เล่นได้ดีทั้งในบ้านและนอกบ้านนะครับ ถือว่าเก็บชัยจากในบ้านก็ได้เท่ากับนอกบ้านเลยนะครับ เผลอๆนะครับจะเป็นทีมที่เล่นนอกบ้านได้ดีกว่าในบ้านด้วยซ้ำนะครับถือว่าเป็นจุดที่น่ากลัวเหมือนกันนะครับ เรามาดูผลงานการพบเจอกันของทั้ง2ทีม5นัดหลังสุดกันครับ เป็นทางเจ้าบ้านอย่างฟิออเรนติน่าครับ เก็บชัยจากยูเวนตุสไปได้เพียงแค่นัดเดียวเสมอ1นัดและแพ้ไปอีก3นัดครับ3นัดล่าสุดที่เจอกันมาเป็นทางฟิออเรนติน่าแพ้รวดเลยครับ นัดล่าสุดแพ้กับยูเวนตุสไป2-0ครับและนัดถัดมาก็ยังแพ้ไป0-1นัดถัดมาแพ้ไป1-0ครับ นัดที่4เสมอกันไปครับและนัดสุดท้ายเก็บชัยจากยูเวนตุสไปได้ในปี 2-0 ครับถึง0-3 กันเลยทีเดียวครับ กินราคาไปได้2นัดเจ้าราคา1นัดและเจ๊งราคาไปอีก2นัดครับ สูงเพียงนัดเดียวและต่ำไปถึง4นัดครับสำหรับการแข่งขันของทั้ง2ทีมครับ ผลงานการเล่น5นัดหลังสุดของเจ้าบ้านอย่างฟิออเรนติน่าเย่าเยือนนะครับชนะ1เสมอ0แพ้4ครับเป็นทีมที่ตอนนี้ ทั้งที่เป็นทีมที่เล่นในถิ่นได้ค่อนข้างดีครับแต่ว่า ก็ยังมีให้เห็นครับว่าเล่นในถิ่นของฟิออเรนติน่าครับ นัดที่4นะครับคือเขาแพ้กับอูดิเนเซ่คาบ้านไปถึง0-4เลยนะครับแต่ว่าอย่างนัดที่2นะครับเขาเก็บชัยจากเอสโรม่าไปได้ถึง2-0จากการเล่นในบ้านนะครับ อย่างนัดล่าสุดครับเล่นนอกบ้านนะครับอีก3นัดเล่นนอกบ้านนะครับเขาแพ้รวดเลยนะครับสำหรับการเล่นนอกบ้านเป็นทีมที่เล่นนอกบ้านได้ไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับสำหรับฟิออเรนติน่า แพ้กับซามโดเรียไปถึง4-1ครับและแพ้กับเอซีมิลานไป1-0แพ้กับซาแลนิตาน่าไปอีก2-1ครับกินราคาเพียงนัดเดียวครับนอกนั้นเจ๊งราคาไปถึง4นัดครับอัตราเกมสูงอยู่ที่ 60% ครับสูงไป3เกมแล้วครับและต่ำไปอีก2เกมครับเรามาดูผลงานการเล่นในถิ่นของฟิออเรนติน่า5นัดหลังสุดกันบ้างครับ จากสถิติเป็นทีมที่เล่นในถิ่นได้ดีอยู่แล้วนะครับผลงานก็เลยออกมาดีอย่างที่เห็นครับชนะ4เสมอ0แพ้1ครับ นัดที่แพ้แพ้กับอูดิเนเซ่แค่นัดเดียวครับนอกนั้นเก็บชัยจากโรม่าไปได้ถึง2-0เก็บชัยจาก AC เวนิสไปได้1-0จากเอ็มโปลีไป1-0และโบโลญญ่าไปอีก1-0ครับกินราคาไป3นัดเจ๊งราคาไป2นัดครับแต่เกมสูงมีเพียงนัดเดียวครับนัดที่แพ้กับอูดิเนเซ่นอกนั้นต่ำไปซะหมดเลยครับ ยูเวนตุสครับ มาดูกันทางฝั่งของยูเวนตุสกันบ้างนะครับ ผลงานการเล่นย้อนหลัง 5 นัดหลังสุดสำหรับเหย้าเยือนนะครับ ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับ ถ้าเหย้าเยือนครับเป็นทางยูเวนตุสที่ดูดีกว่าทางเจ้าบ้านอย่างฟิออเรนติน่าค่อนข้างมากครับ นัดล่าสุดเสมอกับลาซิโอไป 2-2 ครับ และนัดถัดมาเสมอกับอินเตอร์มิลานไปนะครับ 2-2 ครับ นัดถัดมาครับแพ้กับเจโนไป 2-1 ครับ นัดถัดมาเก็บชัยจาก AC เวนิสไปได้ 2-1 และนัดสุดท้ายเก็บชัยจากซันซอโลไปได้ 1-2 ครับ กินราคาไป 2 นัดและเจ๊งราคาไป 3 นัดกันเลยครับ สูงถึง 4 นัดและเจ้าราคาเพียงแค่นัดเดียวครับสำหรับยูเวนตุสครับ เรามาดูกันทางฝั่งผลงานการเล่นนอกถิ่นของยูเวนตุสกันบ้างครับ ชนะ 4 เสมอ 0 แพ้ 1 เท่ากับเจ้าบ้านอย่างฟิออเรนติน่ากันเลยนะครับ มองยากจริงๆเลยครับสำหรับคู่นี้ นัดล่าสุดครับ เป็นนัดเดียวเลยนะครับที่แพ้กับเจโนไป 2-1 อาจจะประมาทเจโนไปหน่อยนะครับสำหรับยูเวนตุสในนัดนี้ครับ นอกนั้นชนะรวดเลยครับ ชนะซาซาโลไป 1-2 กายาลี่ไป 1-2 ซามโดเรียไป 1-3 และฟิออเรนติน่าไป 0-1 ครับ โอ้ถือว่าเป็นทีมที่เล่นได้ดีนะครับสำหรับนอกบ้านและในบ้านเลยนะครับฝีมือนิ่งมาก กินราคาไปถึง 4 นัดเจ๊งราคาเพียงนัดเดียวนะครับและสูงไป 4 นัดต่ำไปเพียงแค่นัดเดียวครับ นี่ครับเอเชียราคาย้อนหลังราคาเดียวกันนะครับ ฟิออเรนติน่าครับราคาครึ่งลูกเคยกินราคาไปเพียงแค่นัดเดียวและเจ๊งราคาไปถึง 4 นัดครับกับการครับยูเวนตุสครับกินราคาไปถึง 4 นัดและเจ๊งราคาไปเพียงแค่นัดเดียวนัดที่เจอกับบาร์เซโลนานะครับ เรามาดูกันทางฝั่งของ ผลงานการเล่นนะครับที่เขาเพิ่งไปแข่งกันมานะครับก่อนที่จะสรุปทัศนคติกันครับ ยูเวนตุสครับเพิ่งเจอศึกนัดล่าสุดกับลาซิโอไปอย่างตึงมือกันนะครับก็ตรงนี้ครับ เพิ่งจบไปในวันที่ 17 นะครับแข่งวันที่ 21 ได้พักเพียงไม่กี่วันครับ ฟิออเรนติน่าครับ เจอกับซามโดเรียก็แพ้ไปนะครับแต่ว่าแข่งมาถึงได้พักกันถึง 4-5 วันแล้วนะครับซึ่งมีผลมากนะครับ จากอาการเหนื่อยล้าของนักเตะครับ จากเท่าที่ดูณตอนนี้นะครับ เฮงมีใจนะครับอยากเลือกไปทาง ยูเวนตุสครับเฮงขอเลือกไปทางทีมรองยูเวนตุสครับจะสามารถรั้งเสมอไปได้เหมือนกับที่ เจอกันมานั่นเองครับ มาต่อกันที่คู่ถัดมาครับศึกเซเรียอาอิตาลีคู่ระหว่างลาซิโอเปิดบ้านรับการมาเยือนเวโรนาคิกออฟเวลา 01:45 น.ครับ ราคาเปิดไปที่เจ้าบ้านอย่างลาซิโอต่ออยู่ 1 ลูก ตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีม ลาซิโออยู่อันดับที่ 5 ของตารางแข่งรวมไปทั้งหมด 37 นัด เล่นในถิ่นไป 18 นัด เก็บชัยได้ 10 นัด เสมอ 5 นัด แพ้เพียง 3 นัด ได้ 39 ลูก เสีย 22 ลูก เก็บแต้มจากการเล่นในถิ่นไปได้ถึง 35 แต้ม อัตรา win rate อยู่ที่ 55.6% ลาซิโอเป็นทีมที่เล่นในถิ่นได้ดีกว่านอกบ้านอยู่แล้วตรงนี้ เป็นทางเวโรนาที่ต้องคิดหนักละครับ เพราะเวโรนาเล่นนอกถิ่นได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ มาดูทางฝั่งของเวโรนากันบ้างครับ เวโรนาอยู่อันดับที่ 9 ของตารางแข่งรวมไปทั้งหมด 37 นัด เล่นนอกถิ่นไปทั้งหมด 18 นัด เก็บชัยได้เพียง 5 นัด เสมอ 7 นัด แพ้ 6 นัด ได้ 38 ขออภัยครับ ได้ 28 ลูก เสีย 31 ลูก เก็บแต้มจากการเล่นนอกถิ่นไปได้เพียง 22 แต้ม และอัตรา win rate จากการเล่นนอกถิ่น น้อยนิดเพียง 27.8% ตรงนี้อาจจะมองได้ว่า เวโรนาเป็นทีมที่เล่นนอกถิ่นได้ไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับ ผลงานการพบเจอกันนะครับ 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับ เป็นทางเจ้าบ้านอย่างลาซิโอชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ให้กับเวโรนาไปอีก 2 ถือว่าผลงานกลางๆนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันมาครับในสิ้นปีที่ผ่านมานี่เองครับ เป็นทางเวโรนาเล่นในถิ่นเก็บชัยเหนือลาซิโอไปได้ถึง 4 ประตูต่อ 1 กันเลยนะครับ แต่ก็น่าหนักใจอยู่นะครับ อัตราชนะของราคาอยู่ที่ 40% ครับ กินราคาไป 2 นัด และเจ๊งราคาไป 3 นัด สูงไป 2 เกม เจ้าราคา 1 เกม และต่ำไปอีก 2 เกมครับ ผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของเจ้าบ้านอย่างลาซิโอครับ 5 นัดหลังสุด ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ถือว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างดีอยู่ครับ นัดล่าสุดครับ เสมอกับยูเวนตุสไป 2 ประตูต่อ 2 นะครับ ตรงนี้ก็กินราคาไปด้วยครับ นัดถัดมาเก็บชัยจากซามโดเรียไปได้ 2-0 เก็บชัยจากสเปเซียไปได้ 3-4 แพ้ให้กับเอซีมิลาน 1-2 และเสมอกับโตริโน่ไป 1-1 ครับ กินราคาไป 3 นัด เจ๊งราคาไป 2 นัด สูง 3 เกม ต่ำไป 2 เกมครับ เรามาดูผลงานการเล่นในถิ่นของลาซิโอกันบ้างครับ 5 นัดหลังสุด ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 เป็นผลงานที่ดีอยู่แล้วนะครับ ถือว่าดีมากเลยนะครับ นัดนี้น่าลุ้นมากๆเลยครับ นัดที่ชนะนะครับ ต้องบอกว่านัดที่ชนะซามโดเรียไปได้ 2-0 เก็บชัยจากซันซอโลไปได้ 2-1 เก็บชัยจาก AC เวนิสไปได้ 1-0 ครับ เสมอกับโตริโน่ไป 1-1 และแพ้กับ AC มิลานไป 1-2 ครับ กินราคาไป 2 นัดนะครับ และเจ๊งราคาไป 3 นัด สูง 1 เกม ต่ำ 3 เกม และเจ้าราคาไป 1 เกมครับ มาดูกันทางฝั่งของเวโรนากันบ้างครับ ผลงานการเล่น 5 นัดหลังสุดของเวโรนาชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 เป็นผลงานที่อยู่กึ่งๆกลางๆ ไม่ได้ค่อนไปในทางดีนะครับ นัดที่ชนะสามารถเก็บชัยจากกายารีมาได้ 1-2 และอตาลันตามาได้ 1-2 ครับถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับ แต่2นัดล่าสุดครับเขาแพ้กับโตริโน่ไป 0-1 และแพ้กับเอซีมิลานไป 1-3 ครับ และเสมอกับซามโดเรียไป 1-1 ครับ กินราคาไปได้เพียง 2 นัดครับ นัดที่ชนะกับกายารีกับอตาลันตาไปได้นะครับ สูงไป 3 เกมนะครับ และต่ำไป 2 เกมครับ เรามาดูผลงานการเล่นนอกถิ่นของเวโรนากันบ้างครับ 5 นัดหลังสุดของการเล่นนอกถิ่นนะครับ ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับ เป็นผลงานที่ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นทางเจ้าบ้านที่ดูดีกว่านะครับ2นัดล่าสุดครับเก็บชัยจากกายารีและอตาลันตาไปได้นะครับ1-2 ทั้งคู่นะครับ และแพ้กับอินเตอร์มิลานไปถึง 2-0 ครับ เสมอกับเอมโปลีไป 1-1 และฟิออเรนติน่าไปอีก 1-1 ครับ ถือว่าเป็นทีมที่เล่นนอกบ้านได้ดีนะครับ เสมอกับทีมฟิออเรนติน่าไปได้ด้วยนะครับ เรามาดูแฮนดิแคป ย้อนหลังราคาเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็ ลาซิโอครับ ต่อไปที่ 1 ลูกครับ เคยกินราคานี้ไป 2 นัดครับ เจ้าราคา 1 นัด และพ่ายราคาไปอีก 2 นัดครับ กับการครับเวโรนาครับ กินราคานี้เคยกินได้เพียงแค่นัดเดียวครับ นอกนั้นแพ้ไปซะหมดครับ และเจ้าราคาไปอีก 1 นัดครับ สำหรับตรงนี้ครับ มองไม่ยากครับ ถ้าเป็นการเล่นในถิ่นแล้วเฮงขอเชื่อใจไปอย่างทางทีมลาซิโอมากกว่าครับ น่าจะสามารถเก็บชัย เหนาะๆอยู่แล้วครับ 1 ประตู แต่ว่าอาจจะเจ้าราคากันไปนะครับ ฟันธงลาซิโอครับ มาต่อกันที่คู่ถัดมาครับศึกเซเรียอาอิตาลีครับ คู่ระหว่างอตาลันตาเปิดบ้านรับการมาเยือนเอ็มโปลีครับ ราคาเปิดมาค่อนข้างสูงเลยนะครับ ต่อถึง 2 ลูกครับ ตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมอตาลันตาอยู่อันดับที่ 8 ของตาราง แข่งรวมไปทั้งหมด 37 นัด เล่นในถิ่นไป 18 นัด เก็บชัยจากการเล่นในถิ่นได้เพียงแค่ 4 นัด เสมอ 8 นัด แพ้ 6 นัด ได้ 31 ลูก เสีย 28 ลูก เก็บแต้มจากการเล่นในถิ่นได้เพียง 20 แต้ม อัตรา win rate อยู่ที่ 22.2% เป็นทีมที่เล่นในถิ่นได้ค่อนข้างแย่มากๆเลยนะครับ แต่กับการเล่นนอกถิ่นได้ค่อนข้างจะ perfect เลยนะครับสำหรับอตาลันตาครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ มาดูทางฝั่งของเอ็มโปลีกันบ้างครับ เอ็มโปลีอยู่อันดับที่ 14 ของตารางแข่งรวมไปทั้งหมด 37 นัด เล่นนอกถิ่นไป 18 นัด เก็บชัยได้ 5 นัด เสมอ 6 นัด แพ้ 7 นัด ได้ 21 ลูก เสีย 26 ลูก เก็บแต้มจากการเล่นนอกถิ่นไปได้เพียง 21 แต้มครับ แต่ทีเอ็มโปลีถือว่าเป็นทีมที่เล่นนอกถิ่นนะครับ ก็ยังอยู่ใน มี win rate ที่สูงกว่านะครับ win rate อยู่ที่ 27.8% ซึ่งสูงกว่าทางอตาลันตาซะด้วยนะครับ ผลงานการพบเจอกัน5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมเป็นทางเจ้าบ้านอตาลันต้าครับ เก็บชัยครับนัดล่าสุดเล่นนอกถิ่นถล่มเอ็มโปลีไปได้ถึง1-4ครับ ก็ไม่แปลกใจครับเพราะอตาลันต้าเป็นทีมที่เล่นนอกถิ่นได้ดีอยู่แล้วนะครับรอบนี้เฮงเลยหวั่นใจว่า เขาจะสามารถเล่นในถิ่นได้ดีเหมือนเล่นนอกถิ่นที่เขาเคยทำไว้หรือเปล่านะครับ ผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาครับของเจ้าบ้านอย่างอตาลันต้าครับ5นัดหลังสุดครับอตาลันต้า ชนะ2เสมอ2แพ้1ครับ เราต้องมาดูผลงานการเล่นนอกถิ่นนะครับเล่นนอกถิ่นอตาลันต้าแพ้ไปเพียงนัดเดียวที่เจอกับเอซีมิลานนอกนั้นเก็บชัยจากสเปเซียไม่ได้และเก็บชัยจากเอซีเวนิสมาได้นะครับเล่นในถิ่นเสมอกับซาไลนิตาน่าไป1-1และเสมอกับ โตริโนไปถึง4-4กันเลยนะครับก็มองกันยากจริงๆเลยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ กินราคาไป 40% นะครับหรือ2นัดครับเจ๊งราคาไป3นัดครับสูงไป3เกมต่ำไป2เกมครับ มาดูผลงานการเล่นในถิ่นของอตาลันต้ากันบ้างนะครับยังไม่เคยชนะใครเลยครับเสมอ2แพ้3ครับเอาจริงๆครับมองยากจริงๆว่าอตาลันต้าเล่นในถิ่นได้ไม่ดีเลยครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับ ที่เสมอกันไปเสมอกับซาเลนิตาน่ากับโตริโนไปนะครับและแพ้กับเวโรน่าไลซิกและนาโปลีไปนะครับ มันแปลกจริงๆนะครับสำหรับทีมนี้ที่เล่นในถิ่นไม่ดีเลยนะครับแพ้ราคาลวดเลยนะครับ ลวดจริงๆหมดลวดจริงๆนะครับ ขนาดจะไม่มีราคาต่อที่สูงถึง2ลูกเหมือนในคู่นี้นะครับก็ยังแพ้ราคาไปหมดเลยถึง5นัดรวดนะครับ อัตราเกมสูงที่ 60% หรือ3นัดครับและต่ำไปอีก2นัด รวมทางฝั่งของเอ็มโปลีกันบ้างครับ5นัดหลังสุดสำหรับเอ็มโปลีครับ ชนะ1เสมอ1แพ้3ผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยครับนัดที่ชนะครับเก็บชัยจากนาโปลีไปได้เพียง3-2ครับนอกนั้นแพ้หมดเลยครับเสมอกับ ซาไลนิตาน่าไป1-1ครับและ แพ้ให้กับ ยูเครนนะครับ1-3ครับ แพ้กับ <coughs> อินเตอร์มิลานไป4-2และแพ้กับโตริโนไป1-3ครับ อัตราการชนะของราคาอยู่ที่ 40% ครับกินราคาไป2นัดเจ้าราคา1นัดและเจ๊งราคาไปอีก2นัดครับ อัตราเกมสูงค่อนข้างสูงครับสูงไป4เกมต่ำไปเพียง1เกมครับ มาดูผลงาน5นัดหลังสุดนะครับของเอ็มโปลีที่เล่นนอกถิ่นกันบ้างครับยังไม่เคยชนะใครเลยครับเสมอเพียงนัดเดียวนะครับและนอกนั้นแพ้รวดเลยนะครับ ต้องดูนัดที่เสมอครับเสมอกับเจนัวไป0-0ครับ และต้องบอกว่าแพ้กับเอซีมิลานเพียง1นัดครับ1ประตูครับแพ้กับฟิออเรนติน่าเพียง1ประตูครับแต่แพ้กับอูดิเนเซ่ไปถึง4-1ครับและแพ้กับอินเตอร์มิลานไป4-2ครับใจคอเริ่มไม่ดีแล้วครับเพราะว่าตอนแรกเฮงมองว่าอาจจะไม่ให้ไปทางอตาลันต้านะครับเพราะว่าเล่นในบ้านได้แย่สุดๆเลยครับสำหรับอตาลันต้าก็ยังไม่เคยชนะใครเลยเหมือนกันนะครับ โอ้ ลำบากใจจริงๆนะครับสำหรับตรงนี้ครับ นะครับเอเชียย้อนหลังราคาเดียวกันครับ ราคาต่อมาที่ 2 ลูกอตาลันต้านะครับเคยกินราคานี้ไปได้เพียง 2 นัดครับเจ้าราคานัดและเจ๊งราคาไปอีก 2 นัดนะครับ หนักใจเลยครับสำหรับคู่นี้มาดูฝั่งของเอ็มโปลีกันบ้างครับกินราคาไปได้เพียงแค่นัดเดียวครับและเจ้าราคาไป 2 นัดนะครับ ตรงนี้มองยากจริงๆครับเรามาดูกันที่ความเหนื่อยล้าของนักเตะกันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงอตาลันต้านะครับเพิ่งเล่นไปล่าสุดวันที่ 15 เลยนะครับซึ่งวันพรุ่งนี้เป็นวันที่ 21 นะครับก็ได้พักมาค่อนข้างเยอะครับกับการครับเอ็มโปลีเพิ่งแข่งนัดล่าสุดกับยูเครนไปนะครับก็ ที่วันที่ 18 นี่เองนะครับซึ่งน่าจะได้พักน้อยมากนะครับอาจจะมีอาการล้านะครับสำหรับนักเตะของเอ็มโปลีนะครับ แต่ว่าราคามันค่อนข้างสูงมากครับและอตาลันต้าเป็นทีมที่เล่นในถิ่นได้แบบ มันแย่จริงๆอะครับตรงนี้ก็ เอางี้ดีกว่าครับ นัดนี้นะครับเฮงขอกัดฟันเชียร์ไปเลยแล้วกันครับ ไปทางอตาลันต้าครับน่าจะสามารถเอาชนะเอ็มโปลีไปได้ครับแต่เรื่องกินราคาหรือเปล่านั้นเดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการวิเคราะห์บอลในวันที่ 21 พฤษภาคม 2565 กับเฮงครับ ในตอนนี้ครับเฮงก็ได้พูดจบไปทั้งหมดแล้วนะครับ ใครที่อยากฟังสรุปทัศนะ กันอีกครั้งก็ฟังได้เลยครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกครับ ศึกกัลโช่ เซเรียอาอิตาลีคู่ระหว่างเจนัวกับโบโลญญาคู่นี้เฮงขอฟันธงไปอย่างเจนัวครับเพราะตรงนี้เฮงขอมองนี้เลยแล้วกันครับ เพราะเจนัวเป็นทีมที่เล่นในถิ่นได้ดีกว่านอกถิ่นแต่กลับกันครับโบโลญญาเป็นทีมที่เล่นนอกถิ่นได้แทบจะเรียกได้ว่า อาจเกือบจะแย่สุดของลีกเลยก็ว่าได้ครับเฮงเลยขอฟันธงมาอย่างเจนัวครับ มาต่อกันที่คู่ที่2ครับศึกลาลิกาสเปนคู่ระหว่างบาเลนเซียเปิดบ้านรับการมาเยือนเซลตาบีโก้ในส่วนคู่นี้เป็นคู่ VIP ของเฮงเองครับใครที่อยากได้รับทัศนะตัวนี้ครับสามารถแอดไลน์มาสอบถามเฮงได้ที่@เฮง789หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นทางด้านซ้ายมือได้เลยครับ แล้วคู่ถัดมาก็เช่นเดียวกันครับศึก KFB โพคานนะครับคู่ระหว่างไฟบวกเปิดบ้านรับการมาเยือนไลซิกตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับก็ยังเป็นคู่ VIP ของเฮงเองครับ ใครที่อยากได้รับทัศนะคู่นี้ครับสามารถทำตามขั้นตอนที่เฮงได้บอกไปก่อนหน้านี้ได้เลยครับ มาต่อกันที่คู่ถัดมาครับ กลับมากันที่ศึกกัลโช่ เซเรียอาอิตาลีอีก3คู่นะครับ มาเริ่มที่คู่แรกเลยแล้วกันครับฟิออเรนติน่าครับเปิดบ้านรับการมาเยือนยูเวนตุสครับ ถึงแม้ฟิออเรนติน่าครับจะเล่นในถิ่นได้ดีสักเท่าไหร่นะครับแต่ตรงนี้เฮงขอเลือกไปทางยูเวนตุสครับที่ฝีมือค่อนข้างจะนิ่งนอนและน่าจะไว้ใจได้อาจจะเสมอกันไปครับ มาต่อกันที่คู่ถัดมาลาซิโอเปิดบ้านรับการมาเยือนเวโรนาตรงนี้เฮงขอเลือกไปทางอย่าง ลาซิโอน่าจะเจ้าราคาไปนะครับและ เผลอๆอาจจะกินราคาได้ด้วยครับสำหรับลาซิโอและคู่สุดท้ายในวันนี้ครับอตาลันต้าเปิดบ้านรับการมาเยือนเอ็มโปลีตรงนี้ เอาจริงๆนะ คู่นี้เฮงอยากบอกเลยว่า ไม่รู้นะว่าอตาลันต้าจะสามารถเก็บชัยได้ แบบขาดลอยหรือเปล่านะครับเพราะมันต่อค่อนข้างสูงถึง2ลูกนะครับ อีกอย่างที่เฮงขอเลือกไปทางอตาลันต้าเพราะว่า เอ็มโปลีเขาอาจจะมีอาการเหนื่อยล้าของนักเตะเพราะว่านัดล่าสุดที่เขาเพิ่งไป ค้าแข่งกับยูเครนมาเมื่อวันที่18นะครับก็อาจจะ ทำให้นักเตะเกิดอาการเหนื่อยล้าครับเฮงเลยขอเลือกไปอย่างทีมอตาลันต้าครับที่มีโอกาสได้พักมากกว่าเกือบอาทิตย์เลยนะครับน่าจะ สามารถเอาชนะ ทางเอ็มโปลีไปได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับเฮงขอฟันธงไปอย่างอตาลันต้านะครับตอนนี้ก็จบกันไปหมดแล้วนะครับกับการสรุปทัศนะของเฮงในวันนี้ครับ ในส่วนใครครับที่อยากได้รับทัศนะตัวอื่นครับ สามารถแอดไลน์มาสอบถามเฮงได้ที่ @heng789 นะครับ และ ไม่จำเป็นต้องถามเฉพาะคู่ที่อยู่ในนี้นะครับสามารถถามคู่อื่นๆนอกเหนือจากคู่ที่อยู่ในคลิปได้เลยนะครับ ในวันนี้เฮงก็ขอตัวลาไปก่อนครับวันพรุ่งนี้มาพบกันใหม่กับการวิเคราะห์บอลง่ายๆสั้นๆกระชับกับผมเฮงบอลเต็งครับสวัสดีครับ